สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยลาวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กคหกหกนะครับ เป็นงวดประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่ ยี่สิบหกนะครับมาคำนวณนะครับลาววันที่ยี่สิบหก มาคำนวณลาวห้าตัวนะครับ หลักสิบสูตรห้าคงที่ หลักหน่วยสูตรสองคงที่ ลาวห้าตัวของวัน ที่ยี่สิบหกก็จะมีนะครับ สอง หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ยกมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ ประมาณนี้นะครับเรามาคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ มาดูที่หลักสิบนะครับสอง สี่ สอง สองเป็นสี่ สาม สี่ สิบสองดึงศูนย์มาบวกห้าคงที่ หลักหน่วยนะครับดึงสองมา สามมา ศูนย์คูณสี่เท่ากับศูนย์บวกสองคงที่ ก็จะได้นะครับหลักสิบนะครับสี่บวกสองบวกศูนย์บวกห้า กับสิบเอ็ด หลักหน่วยนะครับสองบวกสามบวกศูนย์บวกสอง กับศูนย์เจ็ด ก็จะได้นะครับหนึ่งเจ็ด สรุปแนวทางหวยลาวนะครับสูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างก็คือหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ตัวกันนะครับศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีอีกสามสูตรใหม่นะครับ ผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ สามสูตรใหม่ก็จะมีนะครับ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง หนึ่งแปด ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ทีเด็ดนะครับ เด่นหนึ่งวิ่งเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ